ส้มเนี่ยล้ม 2 ปีติดคือปี 63 เนี่ยใส่ส้นสูงนะแล้วก็ล้มก็คือใส่เฝือกด้านซ้ายก่อนแต่ปลายปี 64 เคราะห์ร้ายมากกว่านั้นตามภาพล้มใส่เฝือกด้านขวาคราวนี้กระดูกตรงนิ้วก้อยมันหักแล้วหลังทรุดด้วยเราก็โหแบบนอนไม่ได้เราก็มีปัญหาเรื่องของพวกข้อเข่ากระดูกเส้นเอ็นแล้วดันปวดเข่าด้วยนะ
ค่ะ
ทรมานมากคุณผู้ชมเชื่อไหมนอนร้องไห้ทุกวันใครที่มีปัญหาเหมือนส้มแล้วใครที่เคยเจออุบัติเหตุจะรู้ว่าการนอนเนี่ยมันนอนไม่หลับจริง
ค่ะมันปวดใช่ไหม
มันร้องไห้มันรู้สึกว่านอกจากเดินไม่ได้เราต้องใส่เฝือกแบบนานๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเราต้องทำไงดีอะให้เราสามารถฟื้นตัวได้ไวเพราะเราก็ต้องหาเงินต่อถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอางี้ก็เข้าสู่กระบวนการในการรักษาแต่ว่าก็แพ้ยากระดูก
อืม
ที่หมอให้หมอก็บอกเอางี้ดีกว่าส้มลองไปหาพวกสมุนไพรไทยอะไรก็ได้หรืออาหารเสริมอะไรก็ได้ที่ทำให้ส้มเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเดินได้และฟื้นตัวได้ไวก็เลยมาลงตัวที่งาดำคุณผู้ชมเชื่อปะว่างาดำอ่ะมีแคลเซียมมากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่า
อ๋อ มันช่วยอะไร มีแคลเซียมเหรอ
ใช่มากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่าอันนี้ย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปหางาดำมาจากผลิตภัณฑ์อะไรเราก็เป็นคนโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนก็มาแนะนำบอกว่าลองทานตัวนี้ดูสิไวตาเนเจอร์พลัสน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้ม่อนเขาใช้เทคโนโลยีในการสกัดเย็นเพื่อคงคุณค่าของ3สารสกัดเอาไว้ใน1 softgel ให้ดูกันก่อนคุณผู้ชม
งาดำอะนะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็น softgel เหรออย่างนี้ทานง่ายอะสิ
นี่ softgel เป็น softgel แบบนิ่มๆแบบนี้คุณผู้ชมทานง่ายมากซึ่งเล่าให้ฟังก่อนว่าสำหรับ
อ๋อทานง่าย
softgel นี้เวลาทานเข้าไปคุณผู้ชมมันจะดูดซึมได้ดีมากใครนะคะที่เป็นผู้สูงอายุระบบย่อยไม่ดีนะคะหรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงจะดูดซึมดีไหมอาหารไม่ค่อยย่อยนะคะเป็นทั้งมังสวิรัติและทานเจด้วยตัวนี้จะทานแล้วเห็นผลได้ไวดูดซึมได้ดีส่วนตัวส้มเองเล่าให้ฟังก่อนส้มอ่ะ
ค่ะ อ่า
ทานไปประมาณอันนี้ส่วนตัวเลยนะประมาณ2อาทิตย์คุณผู้ชมค่ะส้มกลับมาเดินได้เหมือนเดิมใส่ส้นสูงได้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมและอาการพวกปวดเข่าปวดข้อปวดหัวเข่าก็ดีขึ้น
อืม
เราสามารถกลับมาทำงานสู้ตายได้เหมือนเดิม